สถานการณ์ตอนนี้นะครับ อยากจะบอกเลยว่า น้ำจะขุ่นนะครับ ติดฝนนะครับ น้องกะทิก็ติดฝนนะครับ ใครก็ได้ครับ น้องกะทิติดฝนเลยนะครับ ติดฝนอยู่ในบ้านเลยนะครับ มาทีไม่ได้อาบน้ำฝนเลย ที่อาบน้ำฝนครับ โลเก็บร้านมาเก็บไปแล้วครับ วันนี้ร้านน่าดีปิดครึ่งวันนะครับ หวังว่าลูกค้าคงเข้าใจนะครับ ในสถานการณ์ของครับ <laughs> แม่ค้าเก็บร้านอยู่นะครับ ไม่มีอะไรมากกว่านี้ มาอัปเดตให้ฟังนะครับ น่าเข้าใจนะครับ ผมต้องปิดร้านจริงๆ นะครับ เพราะสถานการณ์ตอนนี้ ตกไม่หยุดเลยอะ แม่ค้าต้องพาคนไปเก็บร้าน ต้องพาคนเก็บร้านเลยนะครับ เลยนะครับ ภาพบรรยายเหตุการณ์นะครับ หยุดเลย อยู่ๆ ก็มา ตูมเลย ไม่รู้ไม่เรื่องเลย ลมกับฝนมาพร้อมมันเลยนะน้องกะทิเนาะ ลมกับฝนมาพร้อมมันเลยไหมเนาะ มาพร้อมมันเลยใช่ไหม ซึ่งวันนี้ร้านน้องกะทิก็ต้องปิดก่อนนะครับ ไม่ถึงวันพอนะครับ